คำถามแรก จากคลิปบริษัทซื้อหุ้นคืนเขาใช้เงินส่วนไหนมาซื้อนะครับ ก็ถามว่าสอบถามอาจารย์ประภาสและคุณเบิร์ตค่ะ งงกับรายงานประจำปี
อืม
แบบแสดงรายการข้อมูลประจำปี
อืม
ห้าสิบหกขีดหนึ่ง
อืม
มือใหม่ควรอ่านอันไหนคะ สามรายงานนี้ต่างกันยังไง และทำไม ห้าสิบหกขีดหนึ่ง
โอเค
มันย้อนหลังไปหลายปีเลยคะ ไม่มีปีปัจจุบันให้อ่าน แล้วมันจะอัปเดตตามแผนบริษัทเหรอคะ
<chuckles> โอเค อะ
อืม
เล่าให้ฟังอย่างงี้ก่อน ขอแบ่งเป็น สอง ตัวก่อนนะครับ หนึ่ง คือรายงานประจำปี อา
อืม
กับ สอง คือ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง อา เอา สอง อันนี้ก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับ รายงาน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์บังคับ ว่าต้องทำ อา นะครับ ต้องทำนะครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ รายงาน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ย มันคือส่วนหนึ่งของ Annual Report ของรายงานประจำปี
อืม ครับ
อา คือในรายงานประจำปีเนี่ย นะครับ มันจะมี มันจะ อาจจะมี detail เยอะมาก ๆ ครับเบิร์ต เช่นแบบ มีแบบ สี่ร้อย หน้า อย่างเงี้ย โอ้โฮ มันแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย ประมาณนี้ แต่ว่า ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ย มันค่อนข้างโฟกัสอยู่ในสิ่งที่เป็น core ธุรกิจจริงๆอา
อืม
เป็น core ธุรกิจจริง ๆ นะครับ ซึ่งใน Annual Report มันก็ควรมีด้วย ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย ห้าสิบหกขีดหนึ่ง มันจึงเป็น subset ของรายงานประจำปี
อืม
มันจึงเป็น subset กัน อ่า มันคัดออกมาส่วนหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ทีนี้หลัง ๆ เนี่ยนะครับ ก็คงเพราะความซ้ำซ้อนแหละนะของการ ใช่ไหม มัน มันคือ subset กันอะ แสดงว่ามันต้องมีข้อมูลเหมือนกันอะ ใช่ไหมครับ
อืม
หลัง ๆ เนี่ยครับ ตลาดทรัพย์จึงเปลี่ยนกฎนะครับ เปลี่ยนกฎนะครับ ให้ เอ่อ บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถทำรายงานเพียงตัวเดียวได้ อา ก็คือเป็น one report หรือว่าตัวรายงานประจำปีฉบับเดียวนั่นเอง อันนี้คือเหมือนสากลแล้ว ก็คือดังนั้นเนี่ย from now on เนี่ย จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็จะหลายบริษัทเนี่ยจะไม่มี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง อีกแล้ว
อืม
อา ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้ว มีตัวเดียวแล้วนะ หลัง ๆ เวลาพี่สอนลูกศิษย์ก็จะเป็น จะเปลี่ยนชื่อแล้ว ไม่ใช่ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง แล้ว เป็น Annual Report แล้ว เป็นรายงานประจำปีแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่า ต้องอัปเดตด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
เอ่อ <clears throat> ถามว่ามีย้อนหลังไปไกล ๆ ถึงกี่ปี ปกติเนี่ยจะมีย้อนหลังทั้งหมด ห้า ปีอยู่แล้วนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ย ตลาดทรัพย์เนี่ยครับ จะอนุญาตให้ต้อง บริษัทเนี่ยต้องมีการ เอ่อ เก็บข้อมูลเอาไว้ย้อนหลัง ห้า ปี เป็นอย่างน้อย
อืม
อา งั้นทุกบริษัทใน ในเซ็ตเนี่ย ในเว็บเซ็ตเนี่ย เราจะสามารถดาวน์โหลดไอ้พวกเนี้ย ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หรือ Annual Report เนี่ยนะครับ ย้อนหลังได้ ห้า ปี
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมปีนี้ ห้าหกขีดหนึ่ง มันถึงไม่มี มีแต่ย้อนหลัง
อืม
เพราะเขาจะยกเลิกแล้ว แต่ของเก่ายังต้องต้องมีเก็บไว้ให้ย้อนดูได้
ยกเลิกไปแล้ว ถูกต้อง ใช่ตอนเนี้ย
เออยกเลิกไปแล้ว อืม
ยกเลิกไป สอง ปีแล้วมั้ง สอง ปีแล้ว
อืม
ปี เอ่อ ปีที่แล้วอะ ปีที่แล้ว เริ่มยกเลิกปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ย <clears throat> ก็จะไม่มี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง แล้วนะครับ รวมถึงปีนี้ด้วยนะ เดี๋ยวที่ปีนี้ก็จะเริ่มออกสัก เริ่มจะออก Annual Report สักเนี่ย มีนาเมษาประมาณนี้นะ ก็จะไม่มี อัน ห้าหกขีดหนึ่ง อีกแล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ โอเค อ่าแล้วไอ้นี่ล่ะ แบบแสดงรายการข้อมูลประจำปี
<coughs> มันมันอยู่ด้วยกันไปแล้วเบิร์ตมันคืออันเดียวกันแหละ ตอนนี้มันคืออันเดียวแล้ว
อ๋อ
ไม่มีไม่มีสองคือเมื่อก่อนจริงมันมีมันมันมีแค่สองอันเบิร์ตเมื่อก่อนมันมี ห้าหกขีดหนึ่ง กับตัวเอ่อรายงานประจำปีอ่าตอนนี้มันหายไปละเหลืออันเดียวละ
โอเค ซึ่งสรุปก็คือ from now on อ่านแต่ รายงานประจำปี
Annual Report
ก็คือ annual report อย่างเดียว
ใช่แล้ว ใช่ครับ
อืม ซึ่งก็ดีแล้วง่ายดีนะครับ <chuckles> อ่ะ
ต้อง
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ